สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วนกินง่ายๆนะครับวันนี้กบอ้วนที่มาเฮ็ดสอนวิธีเฮ็ดส้มผักนะครับ ผัก ผักกาดนะครับเนี่ยครับผักกาดบ้านเฮาครับผักไอ้ ผักกาดเขียวปีครับ หรือผักกาดผักกาดหินบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ นะครับ ตอนนี้เฮากับทำความสะอาดทำความสะอาดผักนะครับเนี่ยคือล้างผักล้างหยังเฮาสีกเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยสีกออกล้างให้สะอาดนะครับนี่คือกบอ้วนคือล้างมาแล้วนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ เขาสีออกตอนน้อยๆนะครับ นะครับ สีออกคือล้างออกครับ อาจจะเป็นตอนล้างนะครับเพราะว่ากบอ้วนกับล้างมาแล้วเรียบร้อยครับ แต่งมาแล้วนะครับนะครับ เดี๋ยวผักงามๆนะครับ วันนี้เราเดี๋ยวมาเอาน้ำใส่นะครับวันนี้ครับนะครับตบตบผักลงนะครับ นี่ครับ เราบ่ต้อง นั่นยากครับเทน้ำลงเลยนะครับนี่ครับน้ำที่เตรียมไว้นะครับ เทลงเลยนะครับ นะครับ เทลงกับพอดีกับผักเลยนะครับ นะครับ ทำนี่แหละครับ กดผักลงนะครับผักลงใส่น้ำ นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นะครับกดลงนะครับ ใส่น้ำพอดีกับผักนะครับแล้วเกลือนะครับเกลือเนี่ยที่เขาเตรียมไว้ครับเกลือครับ นะครับเกลือป่นบ้านเขาเนี่ยนะครับใส่จากสองกรัมนะครับ สองกรัมนี่ประมาณจำนี้นะครับนี่ครับ กำกำกบอ้วนนี่นะครับเขาก็โห้ยเลยนะครับ โห้ยเกลือลงนะครับนี่ครับ กดกดเกลือลงนะครับกดผักลงครับ นะครับ นะครับ เกลือมันซึมเขาเลยครับใส่อีกกำหนึ่งนะครับ นะครับ กำหนึ่งงานสำเร็จนะครับห้อยเลยนะครับห้อยนะครับ รอบผักเลยนะครับ นะครับไฟกดลงครับ นะครับ นะครับ พอแล้วครับถิ่มไว้ยัก ครึ่งชั่วโมงหรือประมาณชั่วโมงหนึงครับให้ผักกันยุบแล้วครับผักมันยุบลงเขาค่อยมาคั่นครับนะครับ นะครับ หลังจากนั้นเขาพักถิ่มไว้ประมาณสามสิบนาทีแล้วครับบัดนี้ผักกันยุบลงแล้วนะครับนะครับ ผักกันยุบลงแล้วบัดนี้เขาสิคั่นนะครับบัดนี้ เขาสิคั่นครับ คั่นผักนะครับบัดนี้ครับบัดนี้ครับเทน้ำถิ่มหน่อยหนึงนะครับ นะครับ เทถิ่มไว้นะครับ นี่เดี๋ยวมันคั่นง่ายครับนะครับคั่นเลยนะครับนะครับ คั่นผักเลยครับ ครับ คั่นมันละเอียดเลยนะครับ คั่นเลยครับคั่นไปเรื่อยครับ นี่คั่นส้มผักแบบบ้านๆนะครับแบบบ้านเนาะครับ ถ้ากินง่ายๆครับแบบบ้านเนาะครับ ครับคั่นเลยเลยครับ เออครับคั่นไปเรื่อยครับ มันก็สมก็จะสมกับมือเลยครับ ครับ ผักอ่อนครับ นี่ครับ คั่นไปเรื่อยครับ แล้วคั่นไปเรื่อยนะครับผักมันยุบหรอครับผักยุบหรอเทน้ำทิ้งไปเบิดนะครับน้ำไม่นี่ครับ เททิ้งไปนะครับนะครับ เทออกไปเลยครับ ครับเทออกไปแล้วนะครับนะครับผมมีอย่างไรครับ นี่ก็เดี๋ยวเอาเกลือใส่นะครับ เกลือใส่ประมาณนี้นะครับนะครับ ห้อยเลยนะครับห้อยตัวครับ อันนี้ก็ นี่ชูรสนะครับแป้งนัวครับ ประมาณนี้นะครับ ห้อยเลยครับ
โอ้ ไม่หรอก หัวหน้าที่ห้อยจูอัน
นี่เอาน้ำ นี่ครับนำเขามาใส่แล้วครับตัวนี้ครับนี่ใส่หวดได้เลยครับ ขั้นแค่นึงครับ ขั้นเลยนะครับ
แต่ไม่ได้มันนี่ปลอมเลย ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่ง
ครับแต่นี้เป็นข้ามือเลยครับ
ไปเองเลยบ้าน เอารถมาจากหัว
เอาเขาใส่แล้วครับนะครับเขาใส่น้อยครับหั่นครับหั่นดีแล้วครับ หั่น หั่นได้แล้วครับ นะครับ นี่ก็ได้แล้วเด้อครับวันนี้ครับตัดต่อใส่ก็เอาใส่กระปุกนะครับกระปุกเนาะเตรียมไว้นะครับ นะครับใส่เลยครับ ใส่เลยนะครับ ใส่ยัดเข้าไปเลยครับ เอาไปเนียนๆเลยนะครับ ครับ ครับ ส้มผักง่ายๆครับเฮ็ดบ้านน้องครับกินง่ายๆครับแบบบ้านน้องครับส้มผักบ้านเด้อครับ นะครับกดเข้าไปเลยครับเข้าไปเนียนๆนะครับ น้ำเทใส่น้อยครับน้ำที่อยู่ในผักเลยนะครับ เทไปเลยนะครับ นะครับ พอนะครับนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ ปิดฝาไปเลยนะครับบัดนี้พอกินยังแล้วครับบัดนี้ครับ นี่ครับ ทานแล้วครับครับตรงนี้นะครับสวัสดีครับ